เติมเกมถูกปลอดภัยมั่นใจเพจ Lucky Coin เติมได้ สอง ระบบทั้ง Android และ iOS สะดวกรวดเร็วทันใจ จดทะเบียนการค้าถูกต้องไม่โดนแบนไม่ refund เปิดยาวนานมากว่า ห้า ปี รับส่วนลดทันทีเติมวันนี้กับ Lucky Coin
สวัสดีมากครับกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเช่นเคยกันด้วยละกันนะครับโอเคครับวันนี้เดี๋ยวเรามาพูดถึงในส่วนของการหานักเตะนะครับอ่ะ ให้มันตรงตามคอนเซปต์ของเราหรือว่าให้มันตรงตามสไตล์ของเรานั่นเองนะครับอ่ะวันนี้เดี๋ยวชิน่าจะพูดถึงในส่วนของการ หานักเตะแต่ละตำแหน่งเนี่ยว่าเราที่จะอ่าเราควรที่จะหานักเตะแบบไหนในแต่ละตำแหน่งเนาะนะครับอ่ะ อันดับแรกให้เพื่อนๆเลือกหาแผนของตัวเองก่อนนะครับถ้าเจอแผนแล้วก็พยายามจัดตัวนักเตะตามที่มีละกันนะครับอ่ะทีนี้ <coughs> ให้เรากดในผมในส่วนของ อ่าซอสตรงนี้ในผมแล้วก็เลือกไปที่ position นะครับผมอ่าโอเค ทีนี้เรามาดูเลยว่าเราเล่นสไตล์แบบไหนนะครับ ในส่วนของ play style เนี่ยไม่ได้ fix เนาะนะครับเพื่อนๆเล่น play style ไหนก็เลือกเอาละกันนะครับไม่ว่าจะเป็น quick counter นะครับต่อบอลนะครับ long ball นะครับหรือว่า long ball counter หรือว่าเอาไวเนาะนะครับอันนี้ เอาตามที่เราถนัดละกันนะครับส่วนที่เราจะถนัดในส่วนของเอา quick counter ก็คือสวนกลับนั่นเองนะครับอ่ะ ทีนี้เรามาดูว่าเราควรที่จะเลือกกองหน้าแบบไหนนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้เองในผมใช้เป็นกองหน้าที่มีสปีดความเร็วนะครับผมอย่าง อ่าเอ็มบัปเป้นะครับผมอ่าเอ็มบัปเป้ อ่าถ้าเป็นกองหน้าที่มีสปีดความเร็วก็เป็นเอ็มบัปเป้แล้วก็เอโต้นั่นเองนะครับสองตัวนี้จะมีสปีดที่ดีมากๆนะครับอ่า ถ้าเพื่อนๆไม่มีนักเตะตามนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับขอแค่ให้เน้นไปในทิศทางที่มีสปีดเนี่ยผมสำหรับกองหน้าตัวไหนก็ได้นะครับที่มีสปีดแล้วก็จบสกอร์คมนะครับผมอ่าหน้าเป้าเนี่ยควรที่จะมีอ่าเรื่องของพวกนี้มาเกี่ยวข้องนั่นเองนะครับอ่า ในส่วนต่อมานะครับสำหรับปีกนะครับปีกเนี่ยควรที่จะมีสปีดความเร็วนะครับอ่า ปีกความเร็วแล้วก็มีการปั่นดีๆนั่นเองนะครับอ่า อ่ามาดูที่ตำแหน่งปีกแล้วกันนะครับอ่า ปีกเราก็มาหาปีกนะครับผมอ่า บางทีตัว C ซี เอฟ มันก็เล่นปีกได้นะครับอ่าไม่จำเป็นว่าต้องตรงตามตำแหน่งนะนะครับบางตัวมันก็เล่นได้นั่นเองนะครับ อ่าปีกเนี่ยที่จะใช้เป็นเมสซี่ละกันนะครับเป็นเมสซี่ไว้คอยตัดยิงนะครับผมอ่าตัดยิงซ้ายนั่นเองนะครับตัดเข้าในแล้วก็มายิงซ้ายนะครับผมอ่า ส่วนปีกขวานะครับผมอ่าปีกขวาปีกซ้ายก็เลือกเอาละกันนะครับว่าเรามีแบบไหนในทีมนะนะครับอ่าเพื่อนๆถ้ามีซอนก็ใช้ซอนนะครับถ้ามีเนมาก็ใช้เนมานะครับผมสำหรับปีกนะครับผมเป็นตัวที่ตัดยิงได้นั่นเองปีกพยายามให้มันเป็นประมาณนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นริเบอรี่ก็ได้นะครับผมอ่า ก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับสำหรับฝั่งปีกนะครับปีกเนี่ยให้เน้นมีสปีดความเร็วแล้วก็ปั่นโค้งได้นั่นเองนะครับอ่า กองหน้าก็เน้นตัวที่มีสปีดความเร็วแล้วก็จบสกอร์ได้นะครับอ่าทีนี้ เรามาดูในส่วนของกลางรับบ้างนะครับกลางรับกลางรุกเนาะนะครับ กลางรุกเนี่ยก็ให้เน้นตัวที่แบบ <coughs> สามารถจบสกอร์ได้เหมือนกันนะครับผมอย่าง อ่าสไนเดอร์ร่างนี้ก็จะเป็นตัวที่ จ่ายบอลดีนะครับผมนี่เห็นไหมนะครับแล้วก็จบสกอร์ได้นะครับผมแล้วก็ลูกโค้งนั่นเองนะครับอ่า จบแถวสองได้นั่นเองนะครับ อ่าจะเป็นประมาณนั้นเลยนะครับส่วนกลางรับนะครับกลางรับเนี่ยก็ เลือกหาตัวที่มีความเร็วนะครับแล้วก็ร่างใหญ่ๆไว้นะครับผมอ่า หรือจะเป็นตัวที่แบบ อ่าคอย <coughs> ตัดเกมนั่นเองนะครับผมอ่า อันนี้อยู่ที่ว่าเราใช้แผนไหนนะนะครับถ้าเป็นแผนนี้ก็ พยายามใช้กลางรับที่มี speed นะครับอย่างมาเกเลเล่นะครับหรือว่า เป็นตัวอื่นก็ได้นะทุกคนไม่ได้ fix เนาะนะครับคือแต่ละคนเนี่ยมีนักเตะที่ไม่ได้แบบมีเหมือนกันทุก ไอ ดี นะครับผมคือมันมีแตกต่างกันไปนะครับแต่ว่าให้ใช้กลางที่มี อ่าไม่ใช่เป็นกลาง box to box นะครับผมถ้าตัวรับก็คือรับจริงๆ อย่างพวก Destroyer นะครับหรือว่า เป็น Anchorman นะครับผมในส่วนของเกมรับนะนะครับอ่า ถ้าเป็น box to box เนี่ยมันวิ่งสุดเติมสุดนะนะครับที่นั่นไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับแนะนำให้เป็น Destroyer ทั้ง สอง ตัวเลยก็ได้นะครับผมตรงนี้หรือว่าจะเป็น Anchorman ตัวหนึ่งหรือว่า Destroyer ตัวหนึ่งก็ได้นะครับผมสำหรับกลางรับเนาะนะครับผม ส่วนกลาง เอ เอฟ หรือว่า ซี เอฟ ก็ให้เน้นจบสกอร์ได้นะครับแล้วก็มี speed ความเร็วยิงแรงอะไรประมาณนี้นะครับค่าพลังหลักๆที่ควรคำนึงถึงนะโอเค อ่าทีนี้ มาดูที่ตำแหน่งแบ็กกันบ้างนะครับผม โอเค เซนเตอร์แบ็กเนี่ยให้ใช้ตัวที่มี speed ความเร็วนะครับผมอ่าถ้าเพื่อนๆมี speed ความเร็วก็จัดได้นะครับผมอ่า อ่าฝั่งวิงแบ็กนะครับอ่าฝั่งแบ็กนะครับผมก็เป็นตัวที่มี speed เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นปีกซ้ายอ่าเป็นแบ็กซ้ายแบ็กขวานะผมพยายามให้มันมี speed ไว้เยอะๆยิ่งดีนะครับผมอ่า เพื่อนเลือกใช้เลยแล้วกันนะผมว่า ตัวไหนที่มี speed เราก็จัดหามานะครับผมอ่านี่ก็จัดหาตามที่เรามีในทีมเนาะนะครับผมอ่า แล้วก็ อ่าประตูเนี่ยเลือกตัวที่แบบ เน้นใช้ได้จริงๆเนี่ยไม่ได้แบบ <laughs> เอามาทำหล่อไม่เอานะ <laughs> นะครับคือไม่เซฟเนี่ยมันมันไม่ได้นะครับผมอ่าเวลาเล่นจริงๆ คือต้องใช้ตัวที่เซฟนะครับผมแล้วก็ ตัวที่เก่งๆนะครับผมอ่า เป็นประมาณนั้นนะครับผมอ่า อันนี้ก็จัดทีมตามที่เรามีแล้วกันในทีมเรามีแบบไหนเนี่ยผมพยายามเลือกใช้แล้วกันนะครับ อ่าเซนเตอร์แบ็กเนี่ยก็ควรที่จะมี speed นะครับผมอ่า แล้วก็แบ็กทั้งสองข้างควรที่จะมี speed ถึง เก้าสิบเก้านะไม่ว่าจะเป็นแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับผมอ่าแล้วก็เซนเตอร์แบ็กเนี่ยควรที่จะมีเกมรับดีนะครับผม speed ดีนะครับผมแล้วก็จ่ายบอลดีก็ยิ่งดีอีกนะครับผมอ่าแล้วก็ลูกกลางอากาศดีเนี่ยยิ่งครบเครื่องเลยนะครับสำหรับเซนเตอร์แบ็กนะครับผมอ่าการจัดทีมก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคนในส่วนของ สิบเอ็ด ตัวจริงนะ ก็ <coughs> พูดไปยังไงก็ไม่หมดนะครับเอาจริงๆ <laughs> ไม่หมดแน่นะครับถ้าไม่พูดจริงๆเนี่ยคือรายละเอียดมันยิบย่อยมากๆในส่วนของการจัดทีมเนี่ยนะครับแต่ว่าหลักๆให้เพื่อนๆจัดประมาณนี้นะครับผมในส่วนของ กองหน้าปีกนะครับหรือว่ากลางนะครับกลางรุกกลางรับนะครับกองหลังนะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับผมแล้วก็ผู้รักษาประตูเนาะนะครับผมก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าใครสงสัยอะไรยังไงก็คอมเมนต์ได้นะครับในคลิปนี้นะเดี๋ยวจะไปตอบให้นะครับผมคือ เอ่อมันพูดไม่หมดนะครับว่าแบบจะแนะนำไปในทิศทางไหนก็คือ มันไปได้หลายรูปแบบมากๆนะผมคือถ้าจะพูดให้ครบเนี่ยก็คือโอ้โหคลิปน่าจะประมาณชั่วโมงอ่ะนะครับผมคือมันจะยาวเกินไปเนาะนะครับหลักๆก็ให้เพื่อนๆพยายามใช้อ่าวิธีการประมาณนี้ดูในส่วนของการจัดทีมนะครับไม่ว่าจะตำแหน่งไหนก็ตามให้จัดประมาณนี้นะครับ โอเคนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะผมในส่วนของแผนการทำทีมนะครับสไตล์ของการเล่นของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอีกนะครับผมอ่ะก็เลือกเอาละกันนะนะครับว่าเรามีนักเตะในทีมแบบไหนนะครับจัดกองหน้าประมาณไหนกองกลางประมาณไหนนะครับหรือว่าปีกซ้ายปีกขวาประมาณไหนนะครับผมอ่ะอันนี้ไป จัดกันดูแล้วกันนะครับอ่ะถ้าไม่เข้าอะไรยังไงก็ลองคอมเมนต์มาในส่วนของของใช้นักเตะแล้วมันไม่เข้ามือก็ ลองบอกยูเนลก็ได้นะครับว่าควรปรับอะไรยังไงเนาะนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันในส่วนในส่วนของการแนะนำในของการจัดนักเตะสิบเอ็ดตัวจริงหรือว่านักเตะในแต่ละอีเวนต์นะครับผมโอเคประมาณนี้นะทุกคนไปทดลองกันดูแล้วกันนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ขอลา เอฟ ซี ทุกคนไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับ
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม